สำหรับราศีแรกนะครับท่านผู้ชมครับได้แก่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับคนราศีเมษนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้นะฮะตามกราฟิกนี้เลยนะครับเรื่องแรกนะครับคือเรื่องการงานครับเขาบอกว่าคนลัคนาราศีเมษครับปัญหาการงานเนี่ยไม่ใช่ใครเลยตัวเองครับอาจจะรู้สึกเหนื่อยหมดพลังอยากทำงานไม่อยากทำงานตัวเองเป็นตัวกำหนดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีเมษครับขอให้มุ่งมั่นตั้งใจและที่สำคัญครับระวังความคิดนะครับที่จะไปมีปัญหากับผู้อื่นนะครับการเงินสำหรับชาวราศีเมษครับได้พระศุกร์ขี่โคนะครับถือว่าการเงินจะได้รับข่าวดีรับทรัพย์รับโชครับเงินรับทองเฮงปังตังมาในเดือนมีนาคมนี้นะครับส่วนเรื่องความรักครับคนโสดยังโสดต่อไปนะครับคนมีคู่ความรักหวานชื่นลื่นลม happy นะครับสุขภาพครับได้ไพ่ใบนี้ครับดาวอาทิตย์ครับอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพครับปวดหัวเป็นไข้ไม่สบายเพราะฉะนั้นครับลัคนาราศีเมษชาวราศีเมษนะครับต้องระวังเรื่องสุขภาพนะครับต่อไปครับเรื่องโชคลาภครับนี่ฮะได้ไพ่มูละมูละแปลว่าบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นราศีเมษครับคุณจะมีโชคจากบ้านเลขที่นะครับเลขนำโชคของชาวราศีเมษคือเลข5 1 4 8ย้ำอีกครั้งนะครับ5 1 4 8เลขนำโชคของชาวราศีเมษครับติดตามกันให้ดีนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับก็ขอแสดงความดีใจนะฮะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับ3งวดติดแล้วนะครับอาจารย์โจให้เป๊ะแม่นยำนะครับในกลุ่มนะฮะแล้วก็ภาพรวมครับราศีเมษครับได้ไพ่ว่าลาภะลาพังลาภะแปลว่าเงินนั่นหมายความว่าลัคนาราศีเมษในสัปดาห์นี้ในเดือนนี้ในชั่วโมงยามนี้ในเดือนมีนาคมดวงของคุณกำลังดีใช่เลยสำหรับการทำบุญของชาวลัคนาราศีเมษนะครับให้ทำบุญด้วยการปล่อยปลา10 ตัวนะครับแล้วก็ทำบุญน้ำดื่มนะครับ